ไหนย
แก้มตุบุตุบุ
กน้องขึ้นดูดิ
เอีย
<laughs> ตบตูดน้องหน่อย
เด็กหญิงกิ่งแก้ว เอีย
รักน้องไหมเนี่ย
รัก
รักมาก
รักที่สุดเลย
รักที่สุดเลย
ตาอ้วนตาอ้วนของพี่ นี่
ไหน
ดูท้องสิกินอะไรมาเนี่ย
<laughs> ดูท้องสิ ดูเขารักกันค่ะ จ๊ะเอ๋กิ่งแก้ว
แก้ว
กิ่งแก้วกับพี่โมเดล
หนูอยากนอนแล้วเหรอหนูไม่อยากขยับนะ ไม่อยากนอนแล้วเหรอ
เกาหลับเลยกล่อมน้องเลย เกาเลย
ตาอ้วนจะนอนแล้วนะครับ นี่
นี่
ไม่ใช่อ้นไหมเนี่ย
ตัวอ้นหรือตัวอ้วน
เอ๊ะ